สวัสดีครับแฟนคลับเซียวบุ๊กท่านนะครับ วันนี้ชวนท่านฟังลักษณะเด่น ของยอดนักเทรดคือยืดหยุ่นแล้วก็ปรับตัวได้ตลอดเวลาครับนี่แหละคือ ลักษณะพิเศษของยอดนักเทรดทุกคนนะฮะ ผมได้เรียนมาจากเป็นทวีตพี่มาร์คฮะแกได้บอกว่าการเป็นนักเทรดหุ้นนั้น หมายถึงการเปลี่ยนความเห็น เปลี่ยนการตัดสินใจ และเปลี่ยนตำแหน่งการลงทุนของคุณได้อย่างอิสระ เมื่อเงื่อนไขตลาดเปลี่ยนแปลงไป บางคนเรียกสิ่งนี้ว่าการกลับกลอก และมองว่าเป็นความอ่อนแอ ขณะที่บางคนใช้มันสร้างกำไรหลักล้าน และลดความเสี่ยงจากการเก็งกำไร การที่คุณไม่ใช้ข้อได้เปรียบของสภาพคล่องที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ทันที นอกจากจะเป็นเรื่องที่โง่เขลาแล้วยังทำให้คุณกลายเป็นนักพนัน ไม่ใช่นักลงทุนนะฮะ นี่เป็น ข้อคิดข้อสังเกตที่ผมมองว่ามีประโยชน์มากนะ แล้วก็ แยกได้ว่าใคร เป็นมือใหม่ ใครเป็นมือโปรครับ ใครยังคงดิ้นรน อยู่ในเกมนี้ และใครเป็นผู้ชนะในเกมนี้ ถ้าคุณไปฝังแฝงอยู่ในฟอรัม นักเล่นหุ้นมือใหม่นะ มันจะมี กระทู้ประเภทที่ว่าต่อว่าเซียน ว่าไม่ยอมพยุงหุ้น ต่อว่า ตลาด เจ้ามือที่ไม่ยอม ต่างๆนานานะ คือพยายามบอกว่าคนที่ เปลี่ยนใจง่ายๆนั่นนะเป็น คนที่แย่นะฮะ พี่มาร์กเองก็โดนนะ โดนประมาณว่า เอ้ย วันก่อนเนี่ยคุณบอกว่าคุณ คิดว่าหุ้นตัวเนี้ยมันดีมากเลย แต่ทำไมวันนี้คุณบอกว่าคุณขายละ กลับกลอกนี่ว่า คุณเป็นคนอ่อนแอ คุณเป็นคนที่ไม่น่าเชื่อถือนะ นี่เป็นสิ่งที่ มือใหม่ คนที่ประสบการณ์น้อยมากครับ มองคนที่เปลี่ยนใจ ในเกมการเทรดได้อย่างง่ายๆครับ ที่มาก็เคยตอบกลับกันนะว่าเนี่ย ถ้าคุณบอกว่า เอ้ย เมื่อวานเนี่ยผมคิดอย่างนี้ วันนี้ผมคิดอย่างนั้น แล้วคุณบอกผมคนกลับกลอกใช่ ผมกลับกลอก แต่ว่าไอ้ความกลับกลอกนี่แหละ ไอ้ความอ่อนแอ ไอ้ความเปลี่ยนใจง่ายแหละ มันทำให้ผมรวยจากเกมการเทรดเนี่ย ดังนั้นเนี่ย ข้อคิดของพี่มาร์กเนี่ย พยายามจะสื่อบอกเราว่านะ ความจริงไม่มีมาร์กนะ ถ้าคุณอ่าน สัมภาษณ์นะ ของยอดนักเทรดทุกคนนะ จอร์จโซรอสชัดเจนสุดฮะ คืออะไรครับ ที่ผมรวยได้ เพราะผมรู้ไว ว่าเมื่อไหร่ที่ผมคิดผิดเนี่ย ชัดเจนไหม กฎสำคัญ ของการเทรดคืออะไรครับ Cut loss short Let your profit run คิดผิดเสียน้อย คิดถูกได้มากกว่า พวกนี้เป็น mindset เป็นแก่นของการเทรดเลยครับ การเปลี่ยนความเห็นนั้น แท้จริงฮะ ไม่ใช่ความอ่อนแอนะ แต่เป็นกลยุทธ์ของผู้ชนะ นี่เป็นสิ่งที่เซียนเขาใช้กันฮะ ไม่มีมิตรแท้ ไม่มีศัตรูถาวรครับ ถ้าได้ประโยชน์เอาฮะ นี่เป็นคำลักษณะของ character ที่ mass ส่วนใหญ่ไม่ชอบครับ เพราะว่ามันเป็น ความกลับกลอกใช่ไหมมันเป็นความ ไม่น่าเชื่อถือแต่จริงๆอะ นักธุรกิจทุกคนจะเป็นอย่างนี้นะ นี่คือโลกความจริงฮะ ดังนั้นถ้าคุณอยากจะ ได้ประโยชน์ อยากจะทำเงินจากเกมการเทรดได้คุณต้องใช้ mindset เดียวกัน mindset ที่คุณมองว่ามันใช้ไม่ได้ มันห่วย มันกลับกลอกเนี่ย คุณต้องใช้ mindset เนี่ย โอเคละ ต้องแยกกัน ระหว่างความสัมพันธ์น่ะ คุณจะต้องใช้ mindset ของการที่mass มองกัน มนุษย์ทั่วไปมองกันนะว่า ในเกมการเทรดคุณต้องใช้อีก mindset หนึ่งนะ เช่นเนี่ย การเปลี่ยนแปลงความเห็นนั้นไม่ใช่ความอ่อนแอครับ แต่เป็นกลยุทธ์ผู้ชนะ เซียนทุกคนเปลี่ยนใจได้ง่าย เปลี่ยนใจตามตลาดครับ พี่มาร์คบอกว่านักเทรดนะฮะ มืออาชีพนะ เขาไม่มีอีโก้เลยนะ เขายอมรับว่าตลาดเป็นผู้ตัดสินสุดท้าย และเขานั้นพร้อมปรับตัวตามตลาดเสมอครับ นี่ครับ ต่อมาข้อ2ครับ flip flopping กับความยืดหยุ่นต่างกันไงครับ flip flopping กับ flexibility เนี่ยมันเป็นยังไงครับ มือใหม่จำนวนมากครับ ผู้ที่มี mindset แบบมนุษย์ทั่วไปนะ ย้ำนะว่าการเทรดที่แท้จริงนะ คุณต้องมีชุดความคิดความเชื่อในทางปฏิบัติที่สวนทางกับธรรมชาติมนุษย์ทั่วไปนะ ดังนั้นมันต้องคำหนึ่งที่คุณได้ยินบ่อยคือ mass psychology ไง อะไรก็ตามที่ mass ทำเหมือนกันน่ะ มักจะ ผิดพลาดเสมอ มักจะเสียเปรียบ มักจะเสียหายเสมอเนี่ยชัดเจนนะนั้นเนี่ย มุมมอง ของนักเทรดแท้จริงกับมุมมองของนักเทรดทั่วไปนั้นต่างกันเชิงครับ พยายามปรับนะ พี่มาร์คบอกกันว่าคุณน่ะต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่านะ การเทรด ที่แท้จริงที่ทำเงินนั้น มันจะมี ทัศนคติมีแนวทาง มี mindset ที่ตรงกันข้าม กับ ธรรมชาติมนุษย์ คุณต้องฝึกทำในสิ่งที่ตรงข้ามธรรมชาติมนุษย์ให้เป็นเรื่องธรรมชาติให้ได้ นี่เป็นสิ่งที่พี่มาร์คพยายามมาสื่อและผมก็คิดว่ามันสำคัญมากเลยนะ กลับกลอก flip flopping คือเปลี่ยนไปมาแบบไร้เหตุผล ขาดหลักการ แต่ว่า flexibility ความยืดหยุ่นคือว่าเปลี่ยนแปลงเพราะมีข้อมูลใหม่ชัดเจน และสมเหตุสมผล นักเทรดมือโปรนะครับ จะเปลี่ยนใจเมื่อเงื่อนไขเปลี่ยนไป ไม่ใช่เพราะอารมณ์หรือความกลัว แต่เพราะว่าการวิเคราะห์ใหม่นั้นบ่งชี้ว่าเขาต้องปรับกลยุทธ์ใหม่แล้วนี่ฮะดังนั้น ความสามารถแล้วก็โอกาส ที่จะเปลี่ยนแปลงได้ทันทีนั้น คือข้อได้เปรียบนะครับ โอกาสที่จะขายคุณสามารถนะตลาดไม่ได้บังคับคุณนะว่าอย่าขายอย่าขายไม่มีครับ ตลาดไม่ได้บังคับคุณว่าอย่าซื้ออย่าซื้อไม่มีฮะไม่มีใครเอาปืนจี้หัวคุณให้ทำฮะคุณสามารถเปลี่ยนใจได้ทันที ความสามารถในการเปลี่ยนใจได้แหละ คือข้อได้เปรียบที่คุณต้องใช้ฮะถ้าคุณไม่ใช้นะฮะพี่มาบอกว่านี่แหละ เป็นวิธีคิดของนักพนันครับ นักพนันเนี่ยเดิมพันโดยหวังโชคช่วยครับ ให้ความหวังเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ ซึ่งความหวังนั้นไม่เคยเป็นกลยุทธ์ครับ มันเป็นเพียงแค่ความคิด ความเห็นความรู้สึก แต่มือโปรครับ จะตัดขาดทุนเลย เมื่อแผนไม่เป็นแบบที่คาด เขาจะปรับพอร์ตใหม่ให้เหมาะสมกับตลาดครับเนี่ยดังนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากจะทำเงินจากการเทรดนะ อย่าเป็นนักพนันครับ อย่าหวังว่าโชคเข้าข้างคุณครับ แต่จงวางแผนรับมือเมื่อสถานการณ์เปลี่ยนแปลงครับ จงซื้อหุ้นเมื่อเงื่อนไขเอื้ออำนวย และขายออกไปเมื่อเงื่อนไขเปลี่ยนแปลงครับ มือใหม่หลายคนเนี่ยนะโอ้โหเสียเงินเพราะว่าไม่กล้าเปลี่ยนแผน บางคนซื้อแล้วไม่กล้าขาย แม้ราคาจะตกลงไปเรื่อย เพราะกลัวขาดทุนนี่คือการพนันครับ พี่มาร์คเป็นคนหนึ่งที่โดนในช่วงแรกครับ 6 ปีแรก แกเป็นเงี้ย แกซื้อหุ้นครั้งแรกที่แกหมดตัวนะ แกซื้อหุ้นตามคำแนะนำของโบรกเกอร์ เพราะว่าแกใหม่มาก แกไม่เข้าใจว่าเนี่ย คือแกเข้ามาด้วยข้อมูลแต่ว่าข้อมูลสวยๆหรูของตลาดหุ้นครับ ซื้อแล้วกำไรเปลี่ยนชีวิตเนี่ย หุ้นพลิกชีวิตเนี่ย ได้แต่ข้อมูลด้านบวกของตลาดหุ้น แต่ว่า พอเจอข้อมูลด้านลบที่แท้จริงที่เขาเจอเองอะประสบการณ์ตรงมันไม่ตรงมันไม่ตามทฤษฎีครับ เขาก็ต้องปรึกษาผู้รู้ คนที่เขาคิดว่ารู้คือโบรกเกอร์ แล้วโบรกเกอร์ก็บอกว่าเฮ้ย ตัวนี้นะ มันมี story ยารักษาโรคเอดส์อยู่นะ ถ้ามันลงเนี่ย ต้องถัวเฉลี่ย แต่ปรากฏว่าตัวนั้นอ่ะมันไม่ได้รับการอนุมัติครับ แล้วก็กลายเป็นหุ้นเศษสลึงไปเลยครับ หุ้นเพนนีครับ พี่มาร์คหมดตัวครั้งแรกครับนี่ฮะ พอเงื่อนไขเปลี่ยนแปลงเขาไม่กล้าขายออกครับ เคสแรกนะการหมดตัวครั้งแรก ครั้งสองครับ แกซื้อหุ้น แกเป็นโบรกเกอร์ใหม่นะ โบรกเกอร์คนล่าสุดเนี่ยคนเป็นที่เปลี่ยนใหม่นั้น marketing แล้วกัน คนที่เปลี่ยนใหม่นั้น เป็นคนรุ่นราวคราวเดียวกัน เขาบอกว่าถ้าเปลี่ยนเป็นคนที่คุ้นเคยนะ น่าจะบอกกันได้อะไรกันได้นะ แต่ปรากฏว่าไปไปมานั้น กลายเป็นคู่แข่งกันฮะ ใครทำผิดก็ล้อกัน ห้ามทำผิดครับ มันเหมือนกับนักเชียร์บอลสมัยนี้ฮะคือเอาไว้บลัฟกันอะถ้าทีมคู่แข่งแพ้ก็บลัฟกันบลัฟกันไปบลัฟกันมาเนี่ย พี่มาร์คซวยครับ ซื้อหุ้นขาดทุน พอขาดทุนนั้นเนี่ย ถ้าบอกให้ marketing ขายก็กลัวบลัฟกลัวโดนล้อ ไม่ขายครับ ร้อยมันกลับมา แต่ว่าราคาลงกลับไปเลยครับ แกหมดตัวเห็นไหมครับนี่เป็นทัศนคตินักพนัน ดังนั้นเนี่ย ผมมองว่าสิ่งที่พี่มาร์คมองว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญคือเนี่ย ต่อไปนะ ฉันจะตัดขาดทุนให้ไม่เสียเกิน ให้เสียไม่เกิน 10% ไม่ว่าจะอะไรก็ตาม มันเป็นเหมือนกับความเจ็บปวดที่แกเจอ2ครั้งไงว่า ที่แกหมดตัวเพราะไม่ตัดขาดทุน ดังนั้นเนี่ย แกจึงเลิกเลย เลิกที่จะเทรดตามความเห็น แต่เทรดตามการบริหารความเสี่ยง เทรดตามกราฟ เชื่อกราฟเท่านั้น การเปลี่ยนใจสำหรับพี่มาร์กนั้น ด้วยความที่แกมีปม มีความเจ็บปวดในอดีตแบบนี้มานะ การเปลี่ยนใจเพื่ออย่าเอาตัวรอดนั้น จึงไม่ใช่เรื่องอ่อนแอครับ แต่เป็นเรื่องของมืออาชีพครับ เพราะว่าแกเคยทำในแบบที่ไม่ยอมเปลี่ยนใจ แม้จะขาดทุน แม้จะเสียหายหนัก เพราะว่ากลัวว่าการเปลี่ยนใจเป็นความอ่อนแอนั้น แกหมดตัว2ครั้งไง ดังนั้นอ่ะ พอแกปรับใหม่ ปรับทัศนคติใหม่ ปรับ mindset ใหม่ที่สอดคล้องกับความเป็นนักเทรดมืออาชีพ จุดเปลี่ยนนะครับ ผลงานดีขึ้นนะ ดังนั้นเนี่ย ย้ำนะครับว่าพี่มาร์คพยายามจะบอกเราว่าหนึ่งคือ อย่ายึดติดกับมุมมองเดิม ถ้าตลาดเปลี่ยนคุณต้องเปลี่ยนตาม การเปลี่ยนใจไม่ใช่ความอ่อนแอนะครับ แต่มันคือความยืดหยุ่น แต่มันคือวิถีมืออาชีพครับ จงใช้ข้อได้เปรียบเนี่ยในการจัดการความเสี่ยงครับ แล้วก็อย่าเป็นนักพนันครับ ที่คาดหวังให้โชคช่วยครับ แต่จงเป็นนักเทรดที่มีแผนและวินัยครับ ดังนั้นครับ ก่อนเข้าซื้อนะกำหนด stop loss ไว้เลยฮะ แล้วก็ทำตามครับ ถ้าหุ้นผิดทางนะ ขาดทุนขายออกครับ อย่าถือเพราะว่าหวังว่ามันจะกลับขึ้นมาอย่าครับ ฝึกฝน การเป็นนักเทรดยืดหยุ่นครับ ตัดขาดทุนให้เป็นครับ ปรับตัวให้ไวตามสถานการณ์ครับนี่ฮะนี่เป็นสิ่งที่พี่มาร์คพยายามจะบอกเรานะ ผมว่าเรื่องนี้มันเป็น mindset ที่ถ้าคุณมองเผินแล้วมันเรื่องธรรมดาแต่ว่าความจริงอ่ะ มันเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญครับ เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ เป็นแก่นสำคัญการเทรดเลยว่า คุณจะต้องเปลี่ยนใจ ให้ไว เปลี่ยนใจให้ทันตามตลาด ตลาดถูกเสมอครับ แต่ความเห็นผิดเสมอ ถ้าตลาดวิ่งสวนทางคุณ แสดงว่าคุณคิดผิดละ คุณต้องอะไรครับ ตัดขาดทุน คิดผิดเสียน้อยครับ เคารพความเสี่ยงครับนี่ครับ นี่เป็นสิ่งที่เป็น mindset สำคัญที่ทำให้พี่มาร์กนั้น ร่ำรวยจนถึงวันนี้ครับ ก็ไปคิดต่อนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ